สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศศิภาใจบุญมาค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกฤษกรปาครับ
วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองเรื่องควันในแก้วค่ะ อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ 1. ไฟแช็กค่ะ 2. ขวดรูปชมพู่ค่ะ ที่มีอุณหภูมิต่างกันค่ะ 3. ธูปค่ะ วิธีทำการทดลองมีดังนี้นะคะ 1. จุดธูปให้พอมีควันค่ะ 2. นำธูปแหย่เข้าไปในแก้วลูกชมพู่ค่ะ จากขวดที่1นะคะ จะเห็นได้ว่าแก้วที่ยังไม่ได้แช่นะคะ ควันจะออกมาค่ะ ต่อไปนะคะเราจะแช่ขวดที่แช่มาแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าแก้วที่ถูกแช่นะคะ ควันจะคงอยู่ภายในค่ะ สรุปผลการทดลองก็มีดังนี้นะคะ
สรุปผลการทดลองนะครับ ควันที่นำไปใส่ในแก้วที่มีอุณหภูมิเย็นนะครับ อุณหภูมิของควันจะถูกอุณหภูมิของแก้วทำให้อุณหภูมิของควันต่ำลงกว่าบริเวณรอบๆนะครับ กลุ่มของพวกผมก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ